มาต่อเนื่องกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบหกปีนะครับก็พวกเขาถล่มเอาชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับเจ็ดประตูศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องนัดแรก
ครับ ใช่
หลังที่ไปเก็บตัวที่นั่นครับ
ครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของรูปเกมนะครับก็เป็นที่น่าพอใจแล้วก็
อืม ครับ
ในเรื่องของการไปเล่นยันต่างแดนครั้งแรกนะครับก็ถือว่าทำได้ดีกับทีมระดับแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับโค้ชดาเองก็บอกว่าการอุ่นเครื่องในวันนี้เนี่ยที่สามารถเอาชนะได้เนี่ยสร้างความมั่นใจ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้นักเตะเนี่ยได้ปรับตัวกับสภาพที่ไม่คุ้นเคยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเล่นที่มาเลเซียมันทำให้อาจจะต้องมีการปรับตัวนิดหน่อยนะครับที่จะแข่งขันเพื่อที่จะหวังพื้นที่โควต้าฟุตบอลโลกนะครับก็คือเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันรายการหลังจากนี้ในการเตรียมตัวแบบนี้มันเป็นประโยชน์กับนักเตะ
อ่า ครับ ใช่ ใช่ครับก็ต้องดูว่าชุดนี้นะครับที่นายกสมาคมเนี่ยเหมือนแบกความหวังไว้ว่าอีกแปดปีข้างหน้าคือชุดนี้จะไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้ก็ต้องดูว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียพวกเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับไปเดือนกันยายนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะสำหรับชิงแชมป์เอเชียของ
ใช่ครับ
ยู สิบหก ครับ